14 ศุกร์ที่ 29 ตุลาคม 2514 ซ้ายมือแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์ขวามือจอมหาการทองใบเจริญเมือง พบกันที่เวทีลุมพินีเมื่อ 22 ปีที่แล้วครับนี่คือแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์ครับท่าไหว้ครูแบบนี้เห็นปั๊บไกลๆก็รู้ครับว่าเป็นท่าไหว้ของค่ายเมืองสุรินทร์เขา สมัยก่อนครับ ดูท่าไหว้ครูก็สามารถจะบอกได้ว่ามวยคนนี้อยู่ค่ายอะไรครับเพราะว่านักมวยแต่ละค่ายนั้นจะมีท่าไหว้ครูประจำของตัวเอง จอมหาการทองใบเจริญเมืองครับ ผมยาวกว่า วันนั้นอายุ 25 ปีแสนศักดิ์นั้นกำลังหนุ่มเปรี้ยทีเดียวครับอายุ 20 เจอมวยรุ่นพี่ครับกรรมการก็มหาเขียวหวานยนตรกิจครับปัจจุบันนี้ก็คือพันโทบุญส่งเกิดมณีนะครับ เขียวหวานยนตรกิจตอนนั้นอายุ 32 วันนี้ครับอายุ 54 ดูแสนศักดิ์ครับง้างซ้ายมาจากเพชรบูรณ์เลยครับ เบียดไปเลยครับอายุ 20 แล้วดูหน้าตาเด็กมากครับ จิ้มแล้วครับทองใบก็แหมจอมหาการวันนี้ต้องถอยหลังให้เด็กเลยครับ ดูเงือซ้ายมาจาก บ้านจริงๆครับดูครับ ทองใบตอนนั้นก็เริ่มจะโรยๆแล้วนะครับ จอมหาการแหมมวยเป็นมวยที่ลงทุนสูงมากครับ ทองใบนี่ เรียกว่าใช้เลือดเนื้อชีวิต ลงทุนเลยแหละครับ โอ้โหเกือบหล่นนะครับดูครับ ทองใบนี่ไม่เคยถูกน็อกนะครับ โอ้โหดูแสนศักดิ์ ดันเอาไว้จ้วงแล้วครับ พยายามจะโต้เหมือนกันแหมแต่ว่าโงนเหงดูครับเกือบหล่นครับมีเชือกกั้นเอาไว้ ดูแสนศักดิ์ครับเมื่อก่อนนี้ดุจริงๆครับดูตอนนี้นี่ยังไม่ได้เบนเข็มไปชกมวยสากลนะครับดูครับจ้วงอีซ้ายทลายโลกครับดัน ดูครับ แหมเหลือเกินจริงๆจ้วงอีกแล้วครับอัปเปอร์คัตขวาอีก ทองใบนี่แหมสู้ด้วยหัวใจของจอมมหาการจริงๆครับมวยคู่นี้ นี่เป็นมวยคู่ที่3นะครับจ่าจรัญแสงจำรัดเป็นผู้จัดรายการใหญ่มากครับ วันนั้นคู่เอกศรีชังสาครพิทักษ์ชนะคะแนนคงเดชลูกบางปลาสร้อยทองใบต้องถอยกรรมการบุญส่งบอกระวังอย่าจับเชือก นี่คือกรรมการหมายเลขหนึ่งของเมืองไทยเลยนะครับบุญส่งเกิดมณีในยุคนั้นเทียบกับฝรั่งก็เป็นริชาร์ดสตีลก็พอจะได้อยู่หรือว่าคาร์ลอสปาริยาก็พอทน แสนศักดิ์ตอนนั้นนี่กำลังแรงเหลือเกินครับ กำลังใกล้ๆจะเบนเข็มไปชกมวยสากลแล้วครับก่อนที่จะสร้างประวัติศาสตร์ซึ่งยากแก่การทำลายครับชกมวยสากลแค่3ครั้งครับเป็นแชมป์โลก เมื่อปี 2518 เอาแล้วครับทุบ หมัดซ้ายนี่ เงือแล้วจ้วง ทองใบวางแข้ง ปลายยกที่1ครับแลกกันฝรั่งเยอะครับตอนนั้นหมดยกที่1 ดูหมัดแสนศักดิ์นะครับ ต่อยเฉียดๆนี่ยังแทบสลบ หมัดหนักมากครับหมัดซ้ายเนี่ยจ้วงลูกนี้ครับ อีกทีหนึ่งเตี้ยเลยครับทองใบเกือบหล่นนะครับ แหมถ้าไม่ใช่ทองใบนี่ไปแล้วครับดูครับดูทอง เอียงเข้าใส่เลยนะครับโอ้โหลูกนี้ก็เกือบหล่นครับแสนศักดิ์ดันออกไปเลยครับกะน็อกรุ่นพี่เลยครับ ยกที่สองครับ ทองใบทุกวันนี้นะครับปัจจุบันนี้อายุ47ปีแสนศักดิ์นั้นอายุ42ปีทองใบนั้นฐานะความเป็นอยู่ก็ไม่เดือดร้อนครับมีภรรยาแต่ว่าไม่มีลูกนะครับเพราะว่าตัวเองเป็นหมัน รับจ้างก็มีรถ6ล้ออยู่คันหนึ่งครับรับจ้างขนส่งทั่วไปแล้วก็มีบ้านเช่าอีก10ห้องนะครับของตัวเองที่ลาดพร้าว งานอดิเรกก็ ทาบกิ่งต่อกิ่ง ต้นเฟื่องฟ้าขายนะครับ แล้วก็เคยเอามาขายทีมงานยอดพระเอกด้วยครับต้นหนึ่ง800ก็มี500ก็มี 2,000 ก็มีครับเฟื่องฟ้า ส่วนแสนศักดิ์นั้นชีวิตตอนนี้ก็ค่อนข้างลำบากครับตาขวามองไม่เห็นตาซ้ายนั้นพร่ามัว ก็ค่อนข้างจะชีวิตรันทดพอสมควรแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์ครับ นี่เป็นยกที่สองครับ แสนศักดิ์วันนั้นอายุ20นะครับวันนี้เขา42แล้ว ถีบเอาไว้ จ้วงหมัดโอ้โหทองใบเจอศอกครับจ้วงหมัดมาเจอศอกแล้วแสนศักดิ์ไม่ใช่ธรรมดานะครับใครบอกว่าแสนศักดิ์ไม่ฉลาดนั้นไม่จริงครับ ชกแล้วเนี่ยจะเห็นว่าไม่ใช่ธรรมดาครับปล้ำแล้ว แหมหน้าตาเด็กๆนะครับโอ้โหดูครับดูศอกแสนศักดิ์ครับศอกหน้าดูครับศอกขวา แล้วแข้งซ้ายนี่อย่าเผลอนะครับแกเตะแรงมาก ค้ำไว้ครับขวานะเอาไว้วัดระยะนะครับจะจ้วงซ้าย วางแข้งคืนแข้งแหมทองใบเตะเบาแล้วครับจิ้มหมัด จิ้มหมัดทีหนึ่งจ้วงแล้วแสนศักดิ์ จ้วงอีกแล้วแหมหมัดซ้ายนี่ช้าหน่อยแต่ว่าโอ้โหต่อยทั้งตัวเลยครับ ช้าหน่อยแต่ว่าหนักแน่นนะครับ slow but sure ว่ากันอย่างนั้นจะเข้าลอยแม่ ทองใบโอ้ยลูกนี้โดนฮุกขวาหมัดหน้าแม่กรรมการให้โอกาสครับ โอ้โหทองใบตอนนั้นโรยแหละครับ ร่างกายโรยแล้วแต่ว่าแม่ชีวิตนี้ไม่เคยถูกน็อกครับ ดูครับ น็อกให้กรรมการนับ10นั้นชีวิตนี้ทองใบไม่เคยและจะไม่ยอมดูว่าแสนศักดิ์จะทำได้ไหม แม่ขวานี่เอาไว้วัดระยะแล้วจะจิ้มซ้ายครับ พบกันเมื่อปี 2514 ครับเป็นปีที่ทองใบแขวนนวมพอดีครับนี่ก็ใกล้จะแขวนนวมเต็มทนแล้วครับ ร่างกายจึงค่อนข้างจะกร่อนลงไปมากทีเดียวครับ ไม่แข็งแรงเหมือนมหาถอยหลังไปสัก 4-5 ปีนี่ เอาครับพยายามจะวางแข้ง แสนศักดิ์คงต้านลำบากดูครับโงนเงนครับทองใบโดนอะไรก็แกว่งไปหมดแล้วเพราะว่า ชกกันตอนปลายปี 2514 ซึ่งเป็นปีที่ทองใบเจริญเมืองแขวนนวมพอดี ไฟนี้ก็คือจะเป็นไฟสุดท้ายครับไฟสุดท้ายนั้นเจอกับยอดสิงห์สอพญาไทเอาละครับมีแต่หัวใจครับหมดยกที่สอง แรงด้วยครับยกที่สามครับ นี่เป็นยกสุดท้ายครับมวยคนนี้ไม่มี 4-5 ครับท่านผู้ชมครับ ทองใบเจริญเมืองนั้นไม่เคยถูกน็อกในชีวิตนี้ครับ เทคนิคน็อกเอาท์อาจจะมีครับแต่ว่าน็อกแบบหมดท่าให้กรรมการนับ10นั้นทองใบไม่ยอม ไม่อย่างนั้นคุณเทียมบุญอินทรบุตรไม่ตั้งค่าหัวครับตั้งฉายาว่าจอมหาการแล้วประกาศเลยครับใครน็อกทองใบได้เอาไปเลยครับ 30,000 บาทคิดดูว่าเงิน 30,000 เมื่อ 25 ปีที่แล้วคิดเป็นเงินปัจจุบันนี้เท่าไหร่กัน สมัยที่ทองใบมีค่าหัว 30,000 นั้นทองบาทละ400ครับปัจจุบันนี้ทองบาทละ 5,000 ท่านผู้ชมดูครับมวยคู่นี้จบลงที่ยกนี้โอ้โหบวกศอก แม่ศอกหน้าของแสนศักดิ์นี่ไม่ธรรมดาครับกรรมการดูแผลครับ แตกซะแล้วครับทองใบแตกที่คิ้วขวา โอ้โห เจอศอกแม่ แพทย์สนามดูครับ บอกไม่ได้ครับเทคนิคน็อกเอาท์ครับ แสนศักดิ์เมืองสุรินทร์ชนะเทคนิคน็อกเอาท์ในยกที่3ครับ ทองใบก็ไม่เคยถูกน็อกครับ อย่างแย่ที่สุดกรณีนะครับเทคนิคน็อกเอาท์ดูนะครับว่าแสนศักดิ์นั้นไม่ใช่ธรรมดาครับ หมัดเท้าเข่าศอกจริงๆครับมีดึงหน้าหลบนะครับจ้วงหมัด พอบวกมาปั๊บแกเล่นศอกเลยครับมีฮุกหมัดหน้านะครับ และดูศอกครับดูลูกนี้ครับศอก เอียงไปเลยครับ กรรมการเขียวหวานเห็นเลยนะครับนี่ครับโดดขวางกับศอกเมื่อสักครู่นี้เองครับ แล้วก็แพทย์